Aladin Sushi and Cafe อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านในตำนานนะฮะ Aladin Sushi and Cafe นะฮะอันนี้เป็นร้านอันดับต้นๆเลยนะฮะของร้าน sushi ในประเทศไทยที่มีฮาลาลนะฮะทุกคนโอ้โหวันนี้บอกเลยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากนะฮะเพราะว่าทางร้านนี่มีเมนูเด็ดมาใหม่นะฮะเป็นซูชิข้าวดำหลายๆคนยังไม่รู้ว่าเฮ้ยซูชิข้าวดำคืออะไรเดี๋ยวตามเข้าไปดูในร้านดีกว่าไปทุกคน เข้ามาถึงร้าน Aladin Sushi แล้วนะฮะผมจะบอกว่าเซตราคา buffet เนี่ยจะมีหลายราคานะฮะเริ่มต้นที่ 299 เท่านั้นเอง 299 มีอะไรบ้าง 299 นี่จะเป็นเซตชาบูล้วนนะฮะแต่ว่าจะมี sushi ให้ด้วยถึง 4 หน้าเลยทุกคน แต่ถ้าหากว่าเป็นเซต 499 นี่จะเป็นทั้ง buffet ชาบู buffet sushi ด้วยนะฮะผมแต่สำหรับวันนี้ที่เป็นเซตเมนูข้าวซูชิดำนะฮะก็จะอยู่ในราคา 699 กับ 999 นะฮะ699 นี่คือจุใจเลยนะแต่ถ้าหากว่าใครอยากกินแบบ extra แบบพรีเมียมสุดๆเลยก็จะเป็นเซต 999 นะครับผมเดี๋ยวผมสั่งเมนูไปแล้วเดี๋ยวรอเมนูมาสักครู่หนึ่งนะครับผม ว้าวว้าวว้าวนะฮะอันนี้เป็นเซต 999 ที่ผมบอกไปตั้งแต่ข้างต้นนะฮะทุกคนนี่ดูก่อนอาหารเมนูหลากหลายมากทุกคนที่สำคัญนะฮะเซต 999 นี้นะฮะจะมีเซตข้าวดำด้วยซึ่งเป็น signature ของร้านนี้เลยนะฮะผมมาใหม่เมนูมาใหม่เลยสำหรับที่นี่นะฮะและนอกจากนี้เซตชาบูก็จะมีเนื้อแกะด้วยให้ดูก่อน นี่ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะกัดนุ่มแน่นอนเดี๋ยวจะมาลองชิมเนื้อแกะแต่ว่าเนื้อแกะไว้ที่หลังก่อนวันนี้อยากชิมเป็นเซต sushi เป็นพิเศษเลยบิสมิลลาห์ สำหรับใครที่เป็นสาย sushi แล้วก็ชาบูนะฮะไม่ควรพลาดจริงๆกับร้านอลาดินนะฮะผมและที่สำคัญร้านนี้อยู่ที่ประชาอุทิศ 23 นะฮะผม เบ่งจ่าย ที่จอดรถกว้างขวางนะฮะ ระหว่างที่ผมยืนอยู่นี้ก็มีรถมาจอดหลายที่ละสำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนครั้งหน้า ผมจะพาทุกคนไปที่ไหนกันต่อนั้นก็อย่าลืมรอติดตามชมนะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกเพจ Makan แล้วก็สมาชิกร้าน Aladin Sushi นะครับ ได้รับส่วนลด 100 บาทต่อท่าน เฉพาะเซ็ต 699 999 ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับผม สำหรับเพจ Makan นะครับ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ และรับไปเลยครับผมส่วนลดพิเศษจากทางร้าน แคปหน้าจอให้กับทางร้านดูด้วยนะ